เอ้าเต็มที่
What?
เดี๋ยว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 เมากาวหรือเปล่า
พี่อยากให้พวกเองเปิดไง
อ่ะโอเค
โอเคผมวันนี้นะฮะอยู่กับเกม Minecraft ใน Pixel
เย้
เย่
เกมอะไรวะ
อ้าว
อยู่กับโค้ดแล้วก็อยู่กับโค้ดแล้วอยู่กับพายนะพายเหมือนเดิมแต่โค้ดคนใหม่
ใช่ไหม เย้
<laughs> ใช่บอกเลยใช้ไรกว่าเดิม
บอกเลยว่าโค้ดเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นผมเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่2มั้ง
อ่า
นะกับเกม Minecraft Pixelmon ในครั้งแรกแต่นี้เกมเนี่ยคือครั้งแรก
ใช่ครับผม
ก็บอกเลยผมไม่ได้หาเวลาเล่นโค้ดอ่ะนานมากแล้ว
ได้ครับ
แต่โค้ดก็บอกว่า
ไม่ว่างครับพี่ไม่ว่างไม่ว่าง
นอนดึก
<laughs> นอนดึกไม่ได้
แฟน
เฮ้ยปิกาจู
ไม่ให้นอนดึก
ตัวเบลอเลย
ไม่ไหนเนาะ
<laughs>
เฮ้ย
แต่ที่บอกว่าน้องพายคนเดิมเนี่ยต้องบอกว่า คือเหมือนเดิมเนี่ยคือเหมือนเดิมตอนไหนนานแล้วนะนานมาก
อะไร อ๋อ
เหมือนเดิมคือ Pixelmon ไงพี่ขับไปก็จูก่อนเดี๋ยวพี่เอาไว้จับพี่จับมัน
อยากไปกระจูดด้วยนะ
ขับไว้ก่อน
ปิกาจูตัวเบลอ
เออ ตัวมันเลย
พี่อยากเห็นของทุกคนว่าเป็นเอาโปเกมอนอะไรกันบ้างอยาก
ผมเลือกผมค้างแล้วเลือก
ผมเอานี่
ผมค้างแล้วเลือก อนาถมาก
นี่ เบิง
โคตรค้างโคตรค้าง
ไปเบิง
ใช่ ผมค้างก็ได้
โอ้คอมแรงๆอ่ะ
นี่ ของน้อง
เปล่าพี่ผม
เฮ้ยกบโอ้โหกบที่ตก
ผม
แต่กบตัวมันเล็กมากเลยนะ
ใช่พี่
ตัวเล็ก
เก็บ
เดี๋ยวเราไปไกลล่างไง
ใช่ใช่
โอเคกายร่างปุ๊บ
เว้ยการล่างมันเท่นะ
จะเป็นชื่ออะไรวะลืม
อืม อะไรนะจำอะไรจำไม่ได้ละ
ชื่อเป็น คิโคงะซาโตชิ
มิกุงวะพี่ซาโตชิ
อ๋อร่างสองชื่อเก็กโคกาชิระ
ใช่
จำได้ละ
ชื่อเกโคงะซาโตชิ
ชื่อโคตรยาว
เก็กโคงะซาโตชินั่นรออีก10,000 ปีอะถึงจะได้อะ
ครับผมนั่นแหละ
ค่ะท่านผู้ชม
เกโคงะนารุโตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่แล้วพี่อันนั้นมัน
โอ้ เดี๋ยว
เห็นน้องว่าพี่เนี่ยไม่บอกการเล่นคนเดียวหรอกพี่โอ้โหผมจะทำคลิปเปิดแบบไม่ต้องเล่นเกมจริงเลยแบบทำคลิปบ่นที่หมาย
<laughs> อืม บ่นแบบ
โอเควันนี้ก็เชิญพายกับเชิญโค้ดมากันอาจจะแบบมาบ่อยมาบ้างหายหายบ้างก็
ใช่
วันไหนมีผมเล่นคนเดียวก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม
<laughs> ต้องตกใจ <laughs> แบบอุ้ยพี่
ถือว่าบอกแล้ว
บอกแล้ว
ใช่บอกแล้วบอกเลยนะฮะ
บางคนว่าทำไมพี่ไม่เชิญแบบมาหลายช่องเชิญทุกช่องมันเชิญไม่ได้บางคนเขาไม่เล่นโปเกมอนเว้ยจะเชิญเขามาได้ไงใช่ไหม
โอ้โหบางช่อนก็แบบเล่นแค่
ใช่เขาอาจจะมาแล้วแบบเล่นไม่รู้เรื่อง
เล่นแค่ Minecraft ปกติเฉย
บางคนก็เล่นแค่เลโก้
ใช่
อะไรเงี้ย
บางคนเขาไม่เล่นโปเกมอนไงบางคนเขาเล่นแค่ปลาช่อนไงมันก็เลยแบบ
ปลาเดี๋ยวปลาช่อน
ไม่เหมือนกัน
ฮะ
เดี๋ยวนะปลาช่อนนี่เกี่ยวนะพี่
นี่มุกหรือเปิดหอยนี่
ก็น่าจะเปิดหอยนะ
อันนี้เพชรอันนี้เพชรอันนี้เพชร
อ๋อเพจเฉย
โอเค ยอม
แพงกว่ามุกแข็งกว่าด้วย
อะดู
ผมเอาแอปพลิคอตไปวางไว้ไหนดี ปลูกเพิ่มดีไหมแอปพลิคอตหรือว่า
บุกดีสโลโปรกแบบคอปปลูกเพิ่มก็ได้ปลูก
สโลโปก
สโลโปรก
เพิ่มก็ได้นะพี่ว่าจะได้ยาวๆ
โอเค
ข้างหลังเนี่ยเราเป็นยิมด้วยพายเราต้องแบบ
เราต้องเทรนแต่ยิ้มไม้ผมแพ้ทางดิ
มาสู้ ใช่เราต้อง ฮะ
ประเด็นอะผมมาแพ้ทาง
เฮ้ยพี่ไฟเว้ย
ผมเป็นท่าน้ำไง
โอ้พี่ต้องบอกว่าพี่ตีชนะ
พี่ก็ผ่านคนเดียวไหม
เพราะถ้า
ไม่เดี๋ยวเราเป็นเทรนเนอร์เดียวกันไงคือแบบเดี๋ยวเราพี่ไปเจอยิมแบบยิมไฟอย่างเงี้ยพายก็เป็นคนลงยิมมันให้พี่ไง
โอ้โห
เออ
ผัดกัน
ช่วยกันเก็บแบต
<laughs> ช่วยมากับ
Holy shit
ช่วยทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย
สรุปนะฮะต่างคนก็ต่างก็ไม่ได้ต่างมีแบตเป็นของตัวเองนะฮะ
ใช่
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
<laughs> โอ้
นี่อะไรเนี่ย
ก็ถามว่าเอาไม่นอนทุกคนไม่นอนเหรอ
ยมืดแล้วเหรอเนี่ย
ผมนอนไปแล้ว
อ้าวอยู่บ้านไหนกันนะ
นี่ผมอยู่ใน PK Center
อ๋อพี่เกมเซนเตอร์โค้ดอ่ะ
นั่นเตียงผม
อ้าวไอ้โค้ดโอ้โหโธ่ นี่เอาใหม่เอาใหม่
โคตรเกลียด
นี่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> นั่นเตียงผม
พี่ถูกไพ่พี่ถูกไพ่
เฮ้ย
ถูกไหมพี่ถูกไหมพี่
เฮ้ยทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
อะไรอะไรแค่นอนแป๊บนึงไม่รีบไม่รีบ
เอาฝนตกเลยเอา
อ้าวฝนตกอ่ะเอาเข้าไป
เฮ้ยพี่ว่าเดี๋ยวมันเหงาเราไปนอนบ้านเดียวกันไหม
ใช่พี่ปะลากไปนอนด้วยกั่นดีกว่า
อะก็ได้ไป
เดี๋ยวพี่ทุบประตูให้จะได้แบบ ทางเข้ากว้างๆหน่อย
ไหนพี่โบ๊ทวะ
นี่โอ้ยพี่บอลโทษตีตี
อ๋อ
ทางกว้างได้เขาทางกว้างได้กว้างๆหน่อยอ่ะมา
งั้นผมมุมไหนดีวะ
เอาทุบก่อน
เอาแบบติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลยก็ได้
นี่งั้นผม
แล้วแบบนอนจะแบบ
สอง
นอนก่ายกันได้ไง
เอานอนกายแบบใครที่แบบ
ถ้าเป็นเกย์ เยิบกัน
เยิบเดี๋ยวใช่เหรอ
แล้วก็เกย์ทับกัน
พี่เกทับแน่นอนพี่บอกเลยพี่แบบลงเลย20พี่เกเลยใคร
พา
โอเค
เกทับคนนั้น
งั้นผมเกย์ทับเลย30
<laughs>
โคตรฮา What
โคตรฮา
คนละเกเว้ย
อ้าว เอาไปรวมตัวกันเฉยเลย
เอา
เอาเข้าไป
ไปครับผมนี่ผมไป
<coughs> นอนติดกันก็อย่างเงี้ยแหละครับ
เดี๋ยวพี่ไปเวลก่อน
นะ
เฮ้ย
มา
เนสเปอร์ใช่ปะวะ
เฮ้ยพายตัวนี้คุณไม่พายนี่ตัวนี้อาจจะ
จำชื่อไม่ได้ อะไร ไหนโอ้ย พี่โบ๊ทอยู่ไหนวะ
เนีย
อุ้ยนั่นมัน
พายดิพายตัวเนี้ยที่มันเอาไว้ปี้ใน 3DS อะเอาไว้ปี้กันอะ
นั่นโทเกปี้
นี่ตัวนี้นี่
เอ้ยนี่
ไม่มีเพศ
เบตามอนเหรอ
นี่ใช่ไม่ได้เมตามอนไม่ใช่เมตามอน
เฮ้ยโอ้โห
นี่ตัวนี้จะได้ว่าใน
ไหน
3DS เนี่ย
ขอดูก่อน
ว้าว
ไหนวะ
เฮ้ยโปเกมอนดมกาว
นี่
มันชื่อว่าอะไรวะลืม ชื่อ
ไม่เห็นชื่อเหมือนกัน
แยงกุดแยงกุดป่ะเอ้ยแยงกุดไม่ใช่แยงกุดไม่ใช่แยงกุด
ไม่ชื่อมันนี่มันไม่นี่ไม่ใช่เหรอ
มันก่อนนะมันจะบอกตอนนี้ไม่บอกอะ
ชื่อมันไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอมัน
ไม่ขึ้นแล้วเราต้องจับก่อย
ไม่มีโปเกเด็กใช่
มันต้องเหลือกระทืบมันอย่างเงี้ย
อย่าลืมกระทืบ
กระทืบ
ทืบไรนั่นไง
ไลค์นะครับผม
อย่าลืมกระทืบโปเกมอน
ว่าแล้ว อย่าลืมนะผมกระทืบพายนะครับผม
เออ ใช่คนละ
อ้าว what อ้าว
คนละคนละ
กูเกี่ยวอะไรเหรอ
คนละทีสองทีนะ
วันละทีสองตีกูแบนพอดีพี่
แล้วอย่าลืมเอาช็อตกันจากพี่เต้มายิงด้วยนะครับ
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
เนี่ย
ตายก็ได้จังหวะนี้
ตายดีกว่า
เราควรทำอะไรดี
อย่าลืมผม ไลค์นี้ถึงคลิปนี้ถึง700ไลค์เราจะกระทำคลิปกระทืบพายครับผม
เยี่ยม
หายชิบหายแล้ว
<laughs> ถ้าถึงจริงเงี้ยถึงจริงนี่จบเลย
กูว่า แม่งถึงแน่ ชิบหายแล้ว
ถ้าคนฟังดีๆอ่ะถ้าคนฟังดีแบบให้ถึงกระทืบฟังลงถึงกระทืบไลค์นี่น่าจะรู้
กูว่าแม่งถึง กูว่าชื่อคลิปนี้แม่งอย่าลืมกระทืบพายนะ ชิบหาย
จีเลย
ด็อกเตอร์เราหายไปไหนไม่รู้ทุกคน
อ้าวด็อกเตอร์หายสับสูญ
ด็อกเตอร์เราหายไปแล้วด้วยผลบางประการ
ใช่แล้ว
เราควรทำอะไรดีฮะตอนนี้
ตอนนี้เหรอเราควรจะฟาร์มก่อนนะครับ
เรา ควรขวดเวลสิ เอาปลูกผิดที่
กรัมเลย
อะไรเนี่ยนี่อะไร เอาได้เป็นเศษไม้ด้วยเอาเข้าไป
อ่ะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โตมาเม็ดนึงไง
ผมควรจะทำอะไรดีวะผมควรหาคอยคิงใช่ไหม
ตกเม็ดนึก ก็หาคอยคิงไง
ใช่ พี่ควรจะ
แล้วคอย
ฆ่าคอคิงได้ปาดิโมเว้ย
ไม่ใช่เราเล่นแป๊บเดียวนะแล้วเทพเกิดอีก
โอ้โห
โอ้โห
อารมณ์แบบ อือหือ
เฮ้ยปลาดิโมมันเผาเอาเผาได้ทำคือต้องลงไปหาเหล็กเว้ยเพื่อจะไปไอเนี้ยเพื่อจะเอาปลาดิโมเอ้ยเพื่อจะเอาอะไรนะ
ป่านี้โม
ถังอะ
ป่านนี้โม
ถังเขาเรียกว่าอะไรนะถังทำถังอะทำถังแล้วก็
บักเก็ต
บักเก็ต
ตักลาวา
บักเก็ตบักเก็ต
แล้วก็ไปเผาคอยคิง
แต่ปลามันสุกแล้วเหรอวะทำไมปลาดิโมมัน อ๋อสุกแล้ว ใช่ไหมโอเค
ปานิโมมันกินได้เลยนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่กินได้เลย แต่หลอดอาหารไม่ขึ้น
นะ อ้าว
เอ้า
อ๋อขึ้นจึงหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะใช่
ตอนนี้กำลังอึ้งอยู่คอยคิงไม่
คอยคิง ไปไหนหมดวะเนี่ย
คอยคิงอยู่ไหนใช่
นั่นเดินมาตั้งนานแล้วคอยคิง
พายเห็น part ที่แล้ว part สองพี่พายของพายดูเลยนะคอยคิง
ดูอยู่แป๊บนึง
ไม่มีเลย
อ้าวทำไม
ใช่ใช่ skip ไปโดนตรงนั้นพอดีแล้วก็พี่วงก็บ่นเฮ้ยคอยคิงไว้19จากลงไปนี่กูนี่ดิ่งขึ้นมาเลย นี่ดูจริง
คอยคิงมันหายไปไหนจริงๆด้วยแบบเฮ้ยใครขึ้นเรือกับพี่บ้าง
เดี๋ยวเรา
ครับให้ก็ขึ้นพี่
ขึ้นไปก่อนเลย
ไปตามล่าหาคอยคิงกัน
คอยคิงยังหายากเหลือเกิน
ตอนนี้คือแบบหลอดอาหารเหลือหนึ่ง
เอาพายมาเรือนี้นั่งได้สองคนพาย
แป๊บนึงพี่อยู่ไหนวะ
นี่ข้างๆบ้าน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นปะวะ
ไปเจอลาปาเจอลาปาด้วย
ลาปราส
เฮ้ยลาปาสต้องกระทืบแล้ว อย่าลืมกระทืบ
อย่าลืม
ทึบไล
ลาปาส <laughs> กูว่าแล้ว ไหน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 
รอ
เรือในเรือมันขึ้นได้สองคนแล้วเหรอ
ใช่ขึ้นเลยนั่งเลย
อ๋ออ๋อขึ้นไงวะอ๋อ
ไป
เค
เลือก
เค
ปล่อยก้อนไว้
เฮ้ย
โอ้ไม่ฉันโดนทิ้ง
นั่นไงลาปาสตั้งตัวหนึ่ง ลาปาสตัวหนึ่ง เอ้ยแต่พี่ผมว่าข่อยคิงมันไม่เกิดที่
ไม่
Deep Ocean นะ
เหรอ
น่าจะใช่อะนะ
เราจะไปไหนกันเรา
น่า
เดี๋ยวผมขอลาตายก่อนนะครับผม
จะไปเที่ยว Deep Ocean World
เออ
Deep Ocean World
จะว่าไปตรงนี้มันคือ Deep Ocean เหรอวะ
เอา
อ๋อตรงนี้คือ Ocean เฉยๆยังไม่ใช่
เอ้า
Deep Ocean
เฮ้ยอยู่ดีตัวผมก็หายครับ ช่างมันแล้วกัน
พี่โบ๊ทคิดไปเองพี่ อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
ไม่คิดเลย เอาอยู่ดีมันก็หายอยู่ก็มาเอางงเฮ้ยโอ้ยคอคิง
เอางงดิ ไหน
มาเลยโอ้
ไหน ไหนวะ
ไล่เลยพาย
มองไม่เห็นวะ
พายไล่พายไล่พายไล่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 เลยเอาเร็ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ผมโยนสุ่มๆมาแล้วกันอ่ะ
เวล19
มองไม่เห็นอะผมมองไม่เห็นอะ
ไม่น่าสู้หน่อย
shader ผมมันสว่างเกินไป
โอ้ เฮ้ยคอยคิงคอยคิงอยู่เฉยนะ แต่เอ๊ะ
อ้าวดูดขึ้นมาข้างบน
ไม่ป่าแม่งละขึ้นฝั่งก่อน
ไม่ป่าไหม
ผมว่าไปหาไอตามแหล่งน้ำที่มันแบบเล็กๆดีกว่า
แหล่งนานก็ไม่เจอนะเล่นหาดูอยู่
ต้องแบบ
ถ้าแถวบ้านเราไม่มีหรอก
ได้ใช่
เล็กๆก็ไม่เจอ
<laughs> เราต้องหาที่อื่น
เล็กๆไม่ใหญ่ๆพายชอบ
วัด
อือหือ
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
อ๋อคิดว่าอะไรซะอีก
อ๋อ ทำไมชอบโยนให้ผมเป็นเกย์กันวะ
ไอ้พายทำไม พายบอกพายชอบเกย์ไงชอบเกย์ไงแบบ
อืม เห็นตอนหลังไม่บอกไม่ใช่เหรอ
เกย์ทับ
เออเกย์ทับเกย์ทับเกย์
หลังไม่บ้าบออะไรพี่ผมยังไม่พูดเชี่ย
โอ้ยดูนี่ก็รู้แล้วสีชมพูเนี่ยโอ้โห
อือหือน่าจะใช
อะไรพี่แค่มีความพิงกี้ในตัว
่
มาอย่างนี้
พิงกี้มันใช่เหรอ
โอ้โห
เราจะตามหาขอยคิงกันที่นี่นะฮะ
ขอ
คอยคิง
ซึ่งพี่จำทางกลับบ้านถูกใช่ไหม
จำได้
เออ
ถ้าจำไม่ได้ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฆ่าตัวตาย
นั่นแหละถูกต้องพาย
อุ้ยตีเวล27เฉย
ตอนนี้โค้ชไปอยู่ไหนโค้ช
น่าอยู่แถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวบอกพิกัดให้
ไม่ต้องบอกพี่ไปหรอก
เอ้า
ถามไปงั้นแหละ แถวนี้มี
เดี๋ยวทำธนูเดี๋ยวยิงสปีเดี๋ยวยิงตาย
หินกลายร่างแต่ว่าที่เป็นหิน
โค้ช
อะ
ว่าทำธนูยิงแม่งเลย
เออ <laughs> เอาดาบเพชรก็ได้พี่เดี๋ยวผมส่งให้
เฮ้ยโอ้พี่เจอตัวนี้ครับ
อะไรครับ
พี่เจอทุกตัวเลยวะพูดเลย <laughs> ผมเห็นพี่เจอทุกตัวเลย
นั่นดิ สักพักเดี๋ยวบอกว่าเจอลูเกียอีก
โอ๊ยโอ๊ยค้าง
ตัวเนี้ยเป็นตัวของไอ้นี่ของผู้หญิงอ่ะไอ้ของ
โอ้โหผู้หญิงหลายคนเลยพี่
หลายคนเลยนะรู้เรื่อง
ไม่เอาภาคแรกเอาภาคแรกเอาภาคแรก
อ๋อภาคแรกคิดว่าแบบผู้หญิงหลายคนเลยโอ้โหแม่งเจอช้าปล่อย
ที่เป็นตัวไข่ที่เป็นตัวไข่
ไอ้โอ้ยตัวไข่
อ๋อโทเกปี้เอ้ยไม่ใช่โทเกปี้วะปี้วะไม่รู้อะ
ปี้ ไอ้ปี้
<laughs> น่าจะนะ ตอนนี้
เอาพี่
อุ้ยจะ
มาจิคอย
เอ้ยอัลต้าบอลเก็บ
ดาบ
อุ้ยอัลตราบอลอ๋อเก็บ
โอ้ขึ้นเลย
โอ้โหตายอีกแล้ว
ได้อะไรมาได้อะไรมา
ได้แผ่นดิสพี่ TM
แผ่นดิส
115มิมิก
โอ้
มีมิก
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 มิมิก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 
มีมิกมีมิกมีมิก
แมงล้อเป็นซ้อนเลย
มีมิกมิมิกมิมิกทุย ตอนนี้คือผมเจออัลต้าบอลลูกเดียวแล้วก็ไม่เจอคอยคิงอีกเลย
พี่เจอ
จริงๆก็
ไว้อะไร
คอยคิง
ไม่เจอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทำไมคอยคิงไม่หายากจังวะ
นะ พี่เวล8เนี่ยสู้คอยคิงเวล19พี่จะแพ้เนี่ย
ผมแพ้อยู่แล้วพี่
มีโปเกเซ็นเตอร์เกิดกลางน้ำนะฮะท่านผู้ชม
นะ อินดี้จัง
จริงจริง
พี่ก็เจอข้างๆเหมือนกันอย่าเพิ่งตี
โอ๊ย
ไม่
โอ๊ย มีปัญหากับคอยคิงนะเนี่ยตอนนี้โอ๊ย
คอยคิงจะตีเกินเวล14นะ
คือปกติมันเห็นชื่อแล้วแบบมองเห็นแต่ไกลๆแต่ตอนนี้มันบอกแต่เลเวล
ใช่ใช่ มันทำให้เล่นยากขึ้นกว่าเดิม
เซ็ง
แบบว่าถ้าเกิดใครไม่รู้ชื่อโปเกมอนก็คือไม่รู้เลย
ใช่
ใช่ น้อง
จนกว่าเราจะจับหรือคิวปะคิวอันนี้ผมไม่แน่ใจวะ
นอกจากสู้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 จะเห็นชื่อ
สู้เห็นใช่ไหมโอเค
เรา
ใช่ใช่
เจออะไรอ๋อเจอคอยคิง
คลอยคิง
เอ้ยคือแบบไม่ คือเราต้องจับเว้ยใช่ป่ะอ๋อ ใช่ต้องคือถ้าสู้จะไม่เห็นเป็นตัวละครเว้ยถ้าสู้ก็แค่ เห็นเป็นแค่นี่เห็นเป็นแค่แบบชื่อแต่ไม่มีตัวละครขึ้นมาให้เราเห็น ถ้าเราจับด้วยมันจะเห็นเป็นตัวละครโปเกมอนอยู่ในโปเกเด็ก get ใช่ไหม
get
คือข้อมูลครบคือข้อมูลครบเอาพายโปเกเด็กโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่กลางน้ำก็พายอยู่ที่เดียวพี่ดิ
อ๋อ
ใช่เนี่ยผมอยู่ไม่ไกลเลยเนี่ยพี่จากข้างหลังอะพี่เยื้องมาทางขวา ขวาเออ ช่างแม่งเถอะ
ทำไม
<laughs> ช่างแม่งเถอะ
พายข้างหลังพี่เจอเต่าด้วย
ไปตรงไหน เต่า
เต่าอะไรพี่
เต่าพืช
คาแม็ก เต่าพืช อะไรวะไอตัวเจน
ใช่
ไอเต่านั่นนะไอ
สี่ปะ
นั่นแหละ
ชื่ออะไรวะ
มันไม่คงไม่ใช่นี่หรอกพายคงไม่ใช่เอ้ยหูคอยจริง
เฮ้ยนายคอยคิงเฮ้ย <laughs> ทำไมต้องตื่นเต้นกับอีแค่คอยคิงด้วยวะ
นั่นสิ
โอ้ยบานเลยหิวแป๊บด็อกเตอร์ตัวหายไปไหนเนี่ย
ด็อกเตอร์หาย
คือตอนนี้โปเกมอนน้ำเยอะมากรู้สึกดีนะที่แบบเห็นโปเกมอนน้ำเยอะๆแบบนี้
เรานี่ดีใจเห็นโปเกมอนน้ำเนาะ
ไปเลย
เอาไปเลยโปเกบอล
แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่เรื่องโปเกมอนน้ำมาได้เลยแหละ
นั่นสิ
แล้วก็มาสู้โปเกมอนน้ำ
นี่ข้องใจเหมือนกัน
ทำไมวะ
เฮ้ยแต่คิงงะคนอยากดูเยอะนะเว้ย
อุ้ยเท่ร่างสาม
แต่เกโคงะยังไม่ได้เวลเลยเนี่ย
ร่างสามเท่นะ มาเป็น
ต้องซาโตชิเกโคงะแล้ว
ผมนี่ใน 3DS เนี่ยผมได้เกโคงะซาโตชิมาจากพายนะเว้ย
อืมไม่ได้รีนิสัยให้
ไอ้ พายจบนี่พี่ให้ไข่พายไข่ใบหนึ่ง
ให้ไข่
ไข่อะไรวะไข่อะไรอะ
ไข่พี่บอกเลยไข่มันมีความโชคดีเว้ย
ผมฆ่าตัวตายแบบไข่อะไรพี่
ไข่โปเกมอน <laughs> เอาเปล่า
โอ้โห
ไข่โปเกมอน
โอ้โห
พายตอนนี้พี่ 3DS พี่จับครบหมดแล้วนะ 100% แล้วนะ
อ่าเอ้ยพี่บอกแล้วอันเนี้ยพี่บอกแล้วบอกอีก
ไม่
บอกแล้วบอกอีก
แผ่นมูลพี่ครบแล้วแผ่นซันพี่ครบแล้วนะ
โอ้โหพี่ขยันอ่ะ
ใส่ซอย
พี่ขยันอ่ะ โอ้ยเด้งอีกแน่เลยนั่นไง
ร้อย
อ้าวดิจิตอลเด้ง
คือ ไม่คือตายแล้วมันชอบเด้งอ่ะ
อ๋อมันหน่วงไงหนักหน่วงเกิน
หน่วง
เออ เปิดทั้ง shader เปิด
ไม่ไหว
Pixelmon อัดด้วยเออเอาไป
นี่ก็เปิดเหมือนกันนะ
คอมพายก็แรงไม่เหรอ
แรงอยู่ในระดับหนึ่ง
อ๋อระดับหนึ่ง
เฮ้ยคลิปนี้ผมว่าได้แค่30 fps แน่เลยเผลอเอ้ยไม่ใช่เออคลิปอ๋อ what <laughs> อ่ะโอเคผมกลับมาที่บ้านละ
เอ้า
กลับบ้านแล้วเหรอทิ้งพี่นี่หว่าไอ้พาย
ผมฆ่าตัวตายผมพี่ผมท้อแท้ไม่เจอคอยคิง
ทิ้ง ท้อแท้
แต่พี่บ้านกลางน้ำเป็นพายคอยคิงอย่างเยอะ
เพิ่งได้เวล9เอง
กูทำไมตอนกูไปกูไม่เห็นวะ
อ้าวมืด
ต้องร
เสียดายเนี่ย
อมันเกิดไง
โอ้โห ตายแล้ว
ตายเลย
skill การรอเท่ากับศูนย์
ตากระสูตรตึงใหม่
คือตอนเนี้ยไม่เจอคอยคิงจริงจังนะเนี่ย
มันหายากมากแบบ คือจะเวลโปเกมอนแบบจะเวลต่อคอยคิงไม่ได้แล้วพี่ว่า
ตอนนี้คือผมเวลตัวอื่นและเวลแกะ
หรือคอยคิงมันถูกปรับให้มันเกิดยากขึ้นแต่อย่าทำอย่างนั้นเลย
เออ มันน่าจะอาจอย่างนั้นแหละ
โดนฆ่าแล้วบอกมันไม่ผมมันกูตายอีกแล้วทำไมคอยคิงโหดร้ายชิบหายเลย
มันตายหลายรอบแล้วฟาร์มตัวอื่นเนี่ยตายหลายรอบมาก
คือคอยคิง generate แบบเจอปุ๊บก็เลเวล19เงี้ยน้ำตาไหล
เออ
โอ้
คือแบบ โอ้โหพระเจ้า
คือตอนนี้ ทางฝั่งผมนะ
อือฮึ
เดินสำรวจ map อยู่
อ๋อ
เรียกว่าเดินสำรวจ map แล้วกันคอยคิงคอยคงอะไรไม่เจอ
ตอนนี้ก็พยายามสู้กับพวกเวลน้อยอยู่
นอนกันไหม
เดี๋ยวค่อยพี่ผมเดินมาไกลแล้วจริงๆไม่ไกลหรอก
เวลอะไร16อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุม
ระวังนะเว้ยกลัวเป็นพายระวังวันนะที่มีหลุมอ่ะกลัวเป็นขุดไว้
อะไรอะเอาบอก
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เลยเว้ย
ไม่
รีบ
หรือว่าพาย
ไม่ใช่ไม่เคยขุดเลย
แก้ตัว
นั้นหลุมอะไร
หลุมแรกพี่
หลุมรัก
ผมออกเกมแล้ว
ครับ
ออกเกมแล้วบาย
ครับพี่แค่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปไหนละ
ก็แต่ตอนนี้รู้สึกมันดีขึ้นนะเรื่องแบบไอตอนเกรดรถอะปกติเกรดมันลดแบบฟุบหายไปเลย
เออ ใช่แล้วก็ texture พวกปลาพวกอะไรเนี้ยโปเกมอนปรับเยอะมาก
ใช่
ถือว่าดีขึ้นนะครับ
ก็ที่เราเล่นมันเวอร์ที่เราเล่นตอนนั้นมันเวอร์เก่ามากเลยนะพี่
เวอร์เก่าเวอร์เก่าเลย
ใช่เก่ามาก
โคตรเก่าเลย
1.7.10 พาย
อือหือ
เก่าแบบแม่งเลย
ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะหนึ่งจุด
ตอนนี้
จุด10
1.10อ่ะโอ้โห
1.10.2 เมื่อกี้ตอนที่ผมเล่น part 1 part 2ผมเล่นจากเวอร์ชัน1.10.1.1.8.9 นะผมย้ายมา 1.10.2 นะผมย้ายมา
1.8อยู่ตอนนั้น
1.10.2 นะ
พัฒนาพัฒนา
ย้ายมาเล่นพร้อมพวกนี้
<laughs> โอ้
ผมเป็นคนขู่เองแหละว่าปรับมาเล่นเวอร์ชันใหม่เลยดีกว่า
เปลี่ยน
ไม่ได้หรอกพายบอกว่าพายอยากได้เก๊กคงอะ
เก
ได้อยากได้เกโคงฮะ
เกคงอะ
ทำไมชอบบัญญัติบัญญังให้ผมเป็นเกย์วะ
เฮ้ยอ้าวพายพูดเองก็ได้พายพูดเองก็ได้พี่ไม่ได้
ไม่เข้าใจ
อืมพูดเองจะชัดมา
บังคับกันเลย
ชิบหายกูผิดเฉย
โยน ใช่ผิด
What
ผิดไง
ตายแล้ว
พวกพี่ไม่ได้พูดอะไรกันเลยพายออกตัวเองตลอดเลย
เนี่ยออกตัวแรงมากอะแบบตอนก่อนแคสแบบนี่ผม
เออ
เลือกเกย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปเจอละอะถุย ที่กลับบ้าน
โอ้โอเคกำลังไปบ้าน
มึงถามว่าทำไมปงป้องไม่มาป้องมันไม่ว่างนะครับคิดถึงพี่นัทไปทำงานที่ชลบุรีนัทไปทำงานที่ชลบุรีนะครับ
ยาวเลย
ป้องก็ติดเรียนนะครับคนอื่นแม่งก็แบบไม่ว่างก็เลยแบบเอาโกดเอาพายมาแคสเหมือนเดิมพายไม่อยากแคส Pixelmon อยู่แล้วแต่ผมไม่เคยว่างให้มันเลย
ใช่ อย่าให้เล่านะขอร้อง <laughs> อย่าให้เล่าเดี๋ยวยาว
ไอ้พายเล่าดิพายเล่าดิ
โอเคเล่านะโอเคคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เมาป่ะเมาป่ะ
อืมพอแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นอนไหมสรุปนอนเนาะ
นอนเลยทิ้งพี่โบ๊ทไว้
โอเค
เอา
ไม่เอาผมไม่อยากนอนกับพี่โกดไปละบาย
เอ้ย
อะไรเอ้านี่นอนเลย
ไม่คือนอนสองคนไม่สบายใจไง
แม่งมันคิดเห็นไหมมันคิด
มันคิดไงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยระแวงเนี่ย
ผมกลัวโดนปะทะไง
คนไม่เป็น
นี่ไง
คนไม่เป็นเขาไม่คิดหรอกพาย
นี่ผมเอาแผ่นไว้ในนี้นะโถเอ้ยให้ตายเถอะ
นอน
ทำไมกูต้องโดนอย่างนี้ด้วย
ก็คนเป็นชอบคิดไง
ตายแล้ว
ก็ใครอยากติดตามพายติดตามพายได้นะครับผมพายนี่แคสเกมในเรื่องแปลในเรื่องได้ด้วยนะครับผมไปนี่ได้ไปติดตามพายได้แล้วโค้ชก็ถ้าใครดูแบบสายพีพีแล้วก็ไปติดตามโค้ชได้นะครับผม ถ้าใครอยากดูแบบ
จ้า
ได้แล้ว
ไร้สาระปัญญาอ่อนก็ผมเนี่ยแหละครับผม
สตีแฟมิลี่เลยฮะแต่วันนี้ฮะ
นั่นแหละ
นอนกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวผมไปพี่แวงครับผมอยู่ตรงทะเล
ไปนอน
โอเค
ปิดรับติดไฟแบบรู้สึกว่าบ้านเรามัน
ส่วนคอนเซปต์ channel ผมนะฮะ
ได้มีการเปิดไฟด้วย
เล่นเกมไม่เคยจบฮะ
ใครอะคอนเซ็ปต์พี่นะ
เล่นเกมไม่เคยจบ เนี่ย
ฝากคอนเซปต์ผมเองแหละ
โอ๊ย
สามช่องแล้ว
เหมือนพี่เลย
สามช่องครับเหมือนกัน
คือผมดองเดสเปกอะเกือบ2 ปีอะ
รู้ว่าพี่เล่นเกมมาจบเกมแรก
เกมอะไร
อะไรอะ
เกมอะไรวะ
เอ้าชิบหายแล้ว
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
ผมเกมแรกที่เล่นจบนี่เอาลาสเลยฮะ
เฮ้ยเอาลัดก็เลยไม่จบ
เอาละกันเลย
เอาพี่ไม่จบอีกเหรอ
นอนก่อน
มานอน
โอเคครับเดี๋ยวผมวิ่งกลับไป
เร็วคนตรงนั้นอะเร็ว
เฮ้ย
นึกแบบ
กดซูมรัวๆ
เล่นเกมเราเล่นเกมอะไรจบบ้างวะ
เอานึกไม่ได้พี่บอล นึกไม่ออก
มานอน
กูเล่นเกมอะไรจบบ้างวะ
อ้าวพี่
ถ้าถามว่าเล่นแบบจบไหมเล่นแบบจบหลายแบบเลยแต่ถามว่า
ไม่รู้ เดี๋ยว
เอ้า
เล่นซีรีส์เลยจบไหมไม่จบสักซีรีส์
ทำไมมันไม่เนี่ย
เอ้าเอ้ยเอาเพิ่งเห็นอาหารไม่ตายแป๊บนึง
มีซีรีส์หนึ่งไว้ที่ใกล้จบเว้ย part สุดท้ายใกล้จบแล้ว
อะไรครับ
อะไร
บิวแทง
โอ้ยูแทงพี่โบ๊ท
part สุดท้ายเลยไอ้เผาแม่งไม่เล่น
นึงนะ
อะไร
จนแบบ
เดี๋ยว
ขึ้น
อะไร
ไปตามไปนึง
โคโล
เกมอะไรนะ
นอน
อ๋อไม่ครับ
ครับยูแทง
บิวแทง ใช่ part เดียว
อ๋อ New Tank
part ท้ายรอเผา โคโลหมด
ตบมือ
ลอยเผาประมาณ10 วัน ไม่ได้แคมป์บิวแทง part สุดท้าย
ตบมือ
โอเคนอนกันเลย
มานอน
โอเค
ใครทำใครไหมนะ
ไม่ผมจะอยู่เฉยๆ
พายร้อนตัว
ไม่ผมจะอยู่เฉยๆ
อ้าวมันเช้าทุกทีวะเฮ้ย
มันยังมีคนนึงไม่ได้นอนนี่
อ้าวต้องเกิดเหรอ
โค้ดอ่ะ
โอเค ที่ว่ามาแบบตายแล้วแบบต้องกดไง
นี่ แค่นอนนี่ก็ล่อไปครึ่งคลิปละ
<laughs>
ไอ้พาไปที่เดิมเปล่าเวลคอยคิง
แค่กด
แม่แค่กด
ที่ไหนวะ
ที่เดิม
มีเหรอ คอยคิงอ่ะ
ไอ้ก็ คอยคิงอ่ะ
คอยคิงผมยังไม่เจอสักตัวเลยนี่
คือเนี่ยผมจะเข้าไปดูเขาปั๊บตายปั๊บเทรนเนอร์แม่งเวล20กว่า
โอ้โหเทรนเนอร์
ตบมือ
ตบมือครับผม
เทรนเนอร์เวล4
แปะ
แปะแปะแปะ
เว้ย
แปะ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 
แปะแปะแปะ
เทรนเนอร์เวล4เว้ยเอาเด้เอาเด้
ทำไมสโลโปกมัน
บวกปันล่าบวกปันล่า
ตัวสูงจังวะ
เทรน
โอ้ยแหลก
เนอร์แค่เวล4เทรนเนอร์แค่เวล4มา
สโลโปกกำลังตีกันนะฮะ
บวกปันล่าบวกปันล่า
มังกี้งงงงงงูงูอ่ะ
งงงวย
สโลโปกนี่ข้อควรระวังของมันนะฮะอย่าให้มันใช้ท่ายอนใส่เรานะฮะไม่งั้นเราจะหลับ
หลับฝันดีเลยจังหวะนี้
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการสู้ฮะ
อยากให้ Minecraft เนี่ยแบบแม่งเห็น
ซีไฟ
อยากให้ Minecraft แม่งเห็นเอฟเฟกต์มากเลยนะพายเนาะ
แต่ว่าที่ปล่อยเอฟเฟกต์แบบ flamethrower พ่นไฟใส่กันแล้วก็รอบข้างไหม้
โอ้ยโคตรโหด
โอเวอร์สุดๆ
อยากให้อย่างนั้นจังเลยอยากให้เวอร์ 3DS นี่พูดเนี่ยอยากจะจำ 3DS ขึ้นมาเล่นแล้วเนี่ย
เหมือนกัน
จริงๆจริงๆ
จบคลิปนี้ไปเล่นไอ้นี่ไป battle กันนะพี่
เออ
จัดไปเลย
แล้วก็ ใครแพ้ก็360ตุ๊ดนะ คลิปหนึ่งเลย
โอ้โห
อือหือ
ต้องอัด
<laughs>
คลิปโปเกมอนใช่ไหม
ใช่ เอาเปล่า <laughs> อ่ะคิสหนักคิสหนักกันเลยทีเดียว
พี่ต้องกลับไปปั้นโปเกมอนก่อนเดี๋ยวให้พี่ปั้นโปเกมอนก่อน
โอเค โอเค
ลั่นเลย
อ๋อนี่ไงทางเข้ายิมครับ
เดี๋ ยวกดค่อยว่ากัน
อ๋อนี่ไงทางเข้ายิม
เขายิมอยู่ข้างหลังเลย
อ๋อมันเป็นยิม2อันนี่ว่ะ
หรอ
เออ
12น่าจะได้อยู่
ไม่ได้ว่ะพี่ตายแล้วโปเกมอนพี่
โอ้ยคุยแกแท็กโอ้ยชิบหายแล้ววิ่ง
อะไรเกิดอะไรขึ้น <coughs> หน้าสั่นไปแล้ว
ฮิตแรกเจอ quick attack หน้าสั่นเลย
กลับมาฮิวโปเกมอนด่วนเลยโอ้โห คือแบบเจ้าโหดกันไปไหนวะเฮ้ย รังแกพวกเราชิบหาย เราก็
นักเลงไงตอน
ไม่ครับ
เรากากๆมันก็เอาอย่างนี้แหละแต่พอตอนเราโหดอะแม่งกลัวที่หมาย
เรา
เราก็ไม่ครับโปเกมอนกันสักคนเลย <laughs> ไม่ได้ขุดเหล็กเลย
<laughs> ยัง แรกๆก็ยังอย่างนี้แหละครับ
งั้นเอางี้ไหมไหนๆเราเวลไม่ได้แล้วเราไป
ขุดเหล็กอ่ะ
เดี๋ยว part หน้านู่นที่รอบไป
ขุดเหล็กเถอะ
พัดหน้า
23 แล้ว
โอเคพั
หน้าดิ
part หน้าเดี๋ยวเราจะไปไล่ล่าแบบ
นนี้ part เปิดแบบที่แท้จริง
ใช่เปิด map อันนี้เปิด map
ได้ก็
เปิดแบบที่แท้จริง
เขาเรียกว่ามาแนะนำตัวไงแต่ละคนไง
ได้
อย่างนี้นี่
โอเค มาเราไปจบ part กันไหม
ก็ดีนะครับมันรับพ้นมากแล้ว
จบเถอะ จบเถอะ
โอเคผมมาจบ part อย่างผมโอเคผมก็อย่าลืมกด like subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องโค้ดกับช่องพายใต้ description นะครับผม part หน้าเราจะมาทำโปเกมอนกันมาหาของทำโปเกมอนกันนะครับผม
โย
ครับผม
โอเคไว้เจอใหม่ part หน้าผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกระทืบพายด้วยนะครับผม
ทืบไร
ชิบหายแล้ว
โอเคผมไปเจอกันหน้าถ้า part หน้า700ไลค์นะเราจะกระทืบพายใน part ที่5นะครับผม
ใช่กระทืบคือไล่ลุมตีฮะ
คงไม่ต้องกด respawn กันแล้วอะ
<laughs>
อะไรคือปุ่ม respawn เหรอไม่รู้จัก
ไม่รู้นะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมบาย
บ๊ายบาย ฮัลโหล